น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไม่ตกขบวน
ไม่ตกขบว
โอ้โหวันนี้เจอแรงมาก
น <laughs>
ช่างภาพแบบว่ากินเครื่องดื่มบำรุง
กินอะไรมา
<laughs> พลังมาเจอทีเวียนหัวเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็อยู่กับแอนนี่ค่ะ แอนอาริรัตน์เล็กจุฬา
ค่ะ ก็แตงโมนะคะชวีพร
อ่า
กล้าเฉลิมค่ะ
ก็ไม่อยากจะมาแบบสองพยางค์เด็กๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ้างไงไหนๆก็ยังอยู่ในช่วงของควันหลงวันเด็กแห่งชาติ
อ่าฮะค่ะ อืม
นะคะ ที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยอยากจะมาแจกความน่ารักสดใสของสองพิธีกรบ้างอะไรอย่างนี้
น่ารักสดใส น่ารักสดใสเงี้ยเหรอ
เออวัยกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอย่างเราเนี่ยนะคะอ่ะสำหรับเรื่องราววันนี้ค่ะคุณผู้ชมในเบรกแรกเนี่ยก็จะเป็นควันหลงนะคะในช่วงของวันเด็กแห่งชาติเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเบรกที่สองก็ยังมีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจบนโซเชียลเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะอ่ะไปเรื่องราวข่าวแรกวันนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
กับควันหลงเรื่องแรกเป็นเรื่องราวของน้องเบต้าค่ะคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่าเป็นน้องคนที่ร้องไห้จ้าเพราะไม่ได้ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ในทำเนียบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เลย
<laughs>
รูปนี้เลยค่ะคุณผู้ชมที่เป็นข่าวนะคะแล้วก็ทำให้มีการแชร์กันสนั่นโซเชียลทีเดียวนะคะก็เรื่องเนี่ยมันมาจากกรณีที่ทาง
ค่ะ
Facebook ของส่วนประชาสัมพันธ์กรมทรัพยากรธรณีค่ะเขาได้โพสต์ภาพของเด็กชายคนหนึ่งนั่นก็คือน้องเบต้าในรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะร้องไห้จ้าทีเดียวพร้อมกับข้อความประกาศตามหาตัว
ค่ะ
นะคะโดยก่อนหน้านั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นน้องเบต้านะ
อืม
ว่าไอ้เจ้าเด็กน้อยคนนี้ที่ยืนร้องไห้อยู่หน้าประตูหนึ่งเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ยบอกว่าจะเข้าไปในทำเนียบให้ได้ยังไงก็จะเข้าไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ให้ได้นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายหลังจากงานวันเด็กเนี่ยได้เสร็จสิ้นผ่านไปสักครู่หนึ่งซึ่งเขาก็จัดขึ้นแบบครึ่งค่อนวันน่ะไม่ได้ถึงช่วงเย็นไงแต่น้องเบต้าเนี่ยมาไม่ทันงาน
อ่า อืม
งานเขาปิดก่อนนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปในทำเนียบแล้วก็ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ขวัญใจของเขาได้
ค่ะ
<laughs> นะคะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะจนในช่วงเย็นเนี่ยหลังจากที่ทางส่วนของประชาสัมพันธ์กรมทรัพยากรธรณีเขาได้โพสต์ตามหาน้องคนนี้แล้วเนี่ยนะคะนางพวงทองพิบูลรัตนกิจย่าของเด็กชายภูรินทร์พิบูลรัตนกิจหรือว่าน้องเบต้านี่คนนี้เลยนะคะเจ้าของเรื่องเจ้าของภาพนี้นะคะ
ค่ะ <laughs>
เขาก็ได้ติดตามข่าวผ่านทางสื่อช่องหนึ่ง
อืม
ก็มีการรายงานถึงข่าวนี้แหละว่าตามหาน้องคนนี้ที่ไปยืนร้องไห้อยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ยนะคะก็ทำให้ทางคุณย่าเนี่ยเห็นข่าวนี้ก็เลยรีบติดต่อเข้ามา
ค่ะ อืม
บอกว่า เออ เด็กคนที่ร้องไห้ตรงนั้นน่ะคือหลานของฉันเอง
อ่า
เออ แต่นี้พอเจอตัวแล้วใช่ไหม นั่นก็คือเด็กชายภูรินทร์พิบูลรัตนกิจเนี่ย น้องเบต้าคนนี้นะคะ ก็ทำให้ทางด้านของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ย ก็ติดต่อกลับมา แล้วก็บอกว่าสงสารหนูน้อยอ่ะที่ไม่สามารถ
อืม
เอ่อ เข้าไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ที่ทำเนียบได้ทันเวลานะคะ
ค่ะ จ้ะ
เนื่องจากติดเรียนพิเศษด้วยนะคะเขาก็เลยมาช้าเนี่ย
อืม
ก็เลยจัดโปรแกรมพิเศษให้เลยนะ เขาก็เตรียมที่จะพาไปทัวร์ใช่ไหม สานฝันเนี่ยไปที่สานฝันน้องเบต้านะคะ เดินทางไปชมการขุดซากไดโนเสาร์ของจริง ถึงถิ่นเลยนะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งหลังจากที่น้องเบต้ารู้ข่าวก็โอ้โหตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างยิ่งเลย
อืม ค่ะ อืม
นี่อันนี้เป็นภาพหนึ่งที่เขาได้ขึ้นไป
หลังจากที่ร้องไห้แล้ว
ใช่ ขี่ไดโนเสาร์สมใจ
แล้วก็แบบไม่ยอมกลับบ้าน เจ้าหน้าที่เขาก็เลยพาเขาไป
อืม ใช
อื่ม
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นรางวัลในเบื้องต้น
ค่ะ
นะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่พาเข้าไปหลังจากที่ร้องไห้งองแงไง
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็มีมอบตุ๊กตาให้ด้วยใช่ไหม
อ่าใช
ปลอ่บใจไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางกรมทรัพยากรธรณีเขาจัดกิจกรรมให้อีก
โอ้น้องหน้าตาน่ารัก
อืม
อืม
เขามีความฝันด้วยใช่ไหม
อยากเป็นวิศวกรเครื่องยนต์ใช่ไหม
เออซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับไดโนเสาร์เลยอ่ะ <laughs> แต่อย่างนี้แหละนะ
<laughs>
พวกการ์ตูนไดโนเสาร์อะไรเงี้ยมันเป็นโลกของเด็กอะที่แบบทุกคนจะต้องได้ดูภาพยนตร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมีจินตนาการร่วมไปด้วยไง
อ่า ค่ะ
ก็เลยอยากจะเจอตัวจริงๆ ตัวเป็นๆหรือตัวที่มันใกล้เคียงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าที่ทำเนียบขยับได้ด้วยปะ
ได้ได้
ขยับได้ใช่ปะ
ที่เซ็นทรัลวันนั้นพี่ไปเดินมาก็มีเหมือนกันขยับได้อู้ยเด็กๆชอบกันใหญ่เลย
ขยับได้เออ กรีดร้อง
<laughs>
<laughs>
เรายังชอบเลยอ่ะ
ด้วยความกลัวหรือเปล่าร้องไห้บางคนแบบเด็กมากกลัว
เออ เอ้ยมีร้องไห้ด้วยใช่ แล้วคุณแม่เขาก็ปลอบแล้วก็บอกว่ามันเป็นของปลอมรู้ไหมอะไร แต่เด็กก็ร้องไห้
ก็มันน่ากลัวจริงอ่ะ
น่ากลัวจริงอืม
เออ อ่ะ ยังอยู่ที่ควันหลงวันเด็กนะคะพี่อานคะ
ค่ะ
มากันที่เมื่อกี้น้องร้องไห้ไปแล้ว
อืม
<laughs> ร้องจนได้ของขวัญไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มากันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะ
สมใจ
ต้องบอกว่าเป็นเด็กหญิงสองพี่น้องสุดกตัญญูค่ะพี่แอนค่ะที่วันเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนกับน้องๆคนอื่นๆแต่ว่าต้องไปทำงานเพื่อเก็บเงิน
อืม ค่ะ อืม อื
อ่าเป็นเรื่องราวของน้องที่ชื่อว่าน้องเฟิร์นนะคะ
ม
กับน้องฟ้า สองคนนี้เป็นพี่น้องกันอ่ะ
อืม ค่ะ
อายุ อ่า อยู่ป หก กับป ห้า ก็เขาบอกว่าก่อนชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยจะต้องกลับบ้านก่อนนะ
อืม
หลังจากโรงเรียนอะ กลับบ้านก่อนเพื่อไปช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
ค่ะ อืม
รวมไปถึงต้องคัดแยกขยะวันละสามชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะนำเงินมาช่วยครอบครัวใช่ค่ะ
ก็ช่วยเหลือพ่อแม่แหละอืม
และในวันเด็กก็เช่นกันค่ะ น้องทั้งสองคนก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน ไม่มีโอกาสไปเล่นสนุกตามที่เด็กๆหลายคนได้ไป
อืม ไม่ใช่ว่าวันเด็กจะเป็นวันพิเศษของเด็กทุกคนนะแต่
อืม
น้องเฟิร์นใช่ไหมน้องเฟิร์นกับน้องฟ้าเนี่ยสองพี่น้องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาก็เลือกที่จะช่วยพ่อช่วยแม่คัดแยกขยะอยู่ที่บ้าน
น้องเฟิร์นกับน้องฟ้าค่ะ อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะตามงานวันเด็กในสถานที่ต่างๆ
อืม
ก็เป็นมุมในเรื่องของความขยันขันแข็งนะความกตัญญูนะไม่ไม่เอาข้ออ้างในเรื่องวันเด็กมาอ้างแล้วก็เวียวเยไปเที่ยวไง
<chuckles> ใช่ค่ะ อา แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาจัดกิจกรรมวันเด็กก่อน หนึ่ง วันอยู่แล้วไง ก็ทำให้น้องเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศวันเด็ก
อืม
อาจจะไม่เต็มอิ่ม
อืม
แต่ว่าก็ยังได้สัมผัสแหละ
ค่ะ อืม
อา
แต่เขาก็เลือกเขาเลือกเองนะไม่ได้บังคับเลือกเองที่จะอยู่ช่วยงานพ่อแม่
ใช่ๆแล้วก็ได้ของขวัญเป็นอุปกรณ์การเรียนเพื่อมาแบ่งเบาภาระของครอบครัวด้วย
อืม
อาเด็กดีต้องชื่นชม
ค่ะอืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ายังอยู่กันที่เรื่องราวของเด็กๆอันนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวของนักเรียนชั้นมสองที่โรงเรียนมหาสารคามนะคะก็ปีนรั้วช่วยลูกแมวตกน้ำนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่หลายคนประทับใจ
โอ้โฮ ไม่รู้
ใช่น้องแตงคือภาพนี้หลังจากที่มีการโพสต์ผ่านทางโซเชียลออกมานะคะโดยผ่าน
เออ
เฟซบุ๊ก ของคุณชาเขียวนมสดค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นภาพความประทับใจเมื่อเห็นว่าในภาพเนี่ยมีลูกเสือชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามนะคะมีการปีนรั้วเพื่อที่จะช่วยลูกแมวที่ตกน้ำอยู่นำกลับมันมาขึ้นฝั่งนะคะหลายคนเห็นภาพนี้ชื่นชมกันต่างๆนานาทีเดียวนะคะแล้วก็อวยพรให้นักเรียนที่ทำความดีชุดนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกันด้วยเราก็ไปสืบค้นกันมาแล้วก็มีในส่วนของคนที่เห็นข่าวเนี้ยก็ไปสืบค้นมาเอ๊ะเจ้าเด็กสามคนในรูปเนี่ยคือใครบ้างนะคะก็ไปค้นกันมาค่ะเป็นนักเรียนชั้นมสองทับสองของโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะคะก็มีชื่อน้องกิตติขจรพร้อมพรั่งน้องธนกรพิลาแดงและก็ธนกฤษเมตตาลิกานนท์นี่ที่อยู่ในชุดลูกเสือนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะ
ก็เขาบอกว่าหลังจากที่เดินกลับบ้านเนี่ยก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งแหละเขาเห็นว่ามีลูกแมวตกน้ำเขาก็พยายามช่วยแต่ช่วยไม่สำเร็จพอดีน้องสามคนเนี่ยเขาเดินมา
อือฮึ อา
และเห็นเหตุการณ์เข้าก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยเออไปช่วยเด็กกลุ่มนั้นน่ะนะที่กำลังจะช่วยลูกแมวขึ้นมาโดยเขาเนี่ยเข้าไปช่วยลูกแมวขึ้นมาได้สำเร็จด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อาแต่ชอบคอมเมนต์น้องที่แบบเหมือนมาอธิบายเหตุการณ์
อ่ะ
ใช่เปล่า
อืม
บอกว่า "หนูเป็น เป็นช็อตที่ประทับใจมากค่ะ
ใช่
ถึงเขาจะเรียนไม่เก่ง หน้าตาไม่ดีมาก แต่หนูยอมรับว่าใจเขาหล่อมาก <chuckles>
เออ นี่ นะคะตอนนี้หน้าตาไม่สำคัญแล้วนะ
เออ ค่ะ
นิสัยสำคัญอย่างกรณีดีเจท่านหนึ่งใช่ไหม
อืม
ชื่อเก่ง
<chuckles>
<laughs> ทั้งเก่งทั้งหล่อแต่อืมนะ
มีคนแบบนี้อยู่ในสังคม
แย่นะ
<laughs>
<laughs> นี่ดีกว่านะหน้าตาไม่หล่อแต่ทำดีไว้อืม
เออ ค่ะ อา ยังอยู่กันที่เรื่องราวของเด็ก แต่ว่าคราวนี้โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นเด็กอาชีวะ
อืม
ปกติถ้าเรามองภาพของเด็กอาชีวะในเมืองไทยก็จะแบบ
โอ้ เหมือน เหมือนไปสู้รบอะ ตีรันฟันแทงอะมีระเบิด <chuckles>
<chuckles> ใช่แต่ว่าเราต้องชื่นชมนะคะ
อืม
ตอนนี้นักเรียนอาชีวะของเราค่ะ ไปคว้ารางวัลสุดยอดแชมป์นะคะ
ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และก็เทคนิคยอดเยี่ยมจากการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ
โอ๊ย
นี่ไง ที่เมืองฮาร์บินประเทศจีนค่ะ นี่เลย ต้องบอกว่า ไม่เราเรามองไม่ออกว่าอะไร เพราะว่ามันไกล มองไม่เห็น
เอออาจจะไกลนิดหนึ่ง
อ่า เขาบอกว่าอันเนี้ยนะคะ มีทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยจำนวน หกสิบสี่ ทีมจากทั้งหมด
ค่ะ
สิบเอ็ด ประเทศนะคะส่วนตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วม
อืม
สาม ทีม ก็คือวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี
อืม ค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา
อืม
และก็วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยก็ออกมาว่าอันดับหนึ่งนะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
ค่ะ
คะแนนสูงสุดเป็น
อืม
Top Grade Award สุดยอดแชมป์
โอ้โฮ สุดยอดอะ
อ่า
นะ
Thailand Folk Wisdom อ่า
เออ แล้วก็มีนักเรียนที่ไปแข่งขัน เอ่ยชื่อนิดหนึ่งไหม
อ่ามี
นะ เป็นเกียรติภูมิ เกียรติประวัตินะ
<chuckles> ค่ะ ก็มีทั้งหมด สี่ คนใช่ไหม
อา
มีพุทธิชัยมิตรพิทักษ์ค่ะ
ค่ะ
ณัฐวุฒิอยู่จุน
อืม
ณภัชรัตน์เหรอคะ ณภัชรัตน์บรรเทา
อืม
และก็ทิติจิรปฏินันท์
โอ๊ย อยากตบมือให้ดัง ๆ เลยนะเก่งมาก
อ่าเป็น Top Grade Award ด้วยนะ เป็นสุดยอดแชมป์อ่ะ
อืม ค่ะนอก
ไม่ใช่แค่แชมป์ธรรมดา เออ
อา นอกจากนี้วิทยาลัยอาชีวะเสาวภาก็ยังได้แชมป์ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ได้รางวัลชนะเลิศเทคนิคยอดเยี่ยมและก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
เทคนิคยอดเยี่ยมอืม
ได้สองรางวัลเลยอืม
อืม ส่วนวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีเขาก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ด้วยนะ
อ่า ไปสามทีมได้รางวัลหมดเลย
อืม โอ้ เก่งมากนะคะ
เก่งมาก
แล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่มีการจัดขัน แปด แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีเขาคว้ามาแล้ว
หกปีซ้อน
หก ปีซ้อน
คุณพระ <chuckles>
<chuckles> เก่งมากนะคะ
เออ
ซึ่งเขาก็จัดขึ้นมา แปด ครั้งแล้วเนี่ย แต่เราได้มา
อืม
หก ครั้งแล้วอะ
แล้วก็เป็นการคว้ารางวัลสุดยอดแชมป์เป็นปีที่สองติดต่อกันด้วยนะ
อา ใช่ ๆ เก่งมาก ๆ อาอยากจะให้รักษาความเก่งไว้นะคะ
อ่า ค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่านับถืออะการสไลด์หิมะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะ
ใช่ แล้วบ้านเราก็ไม่ได้มีหิมะนะเออ
ไม่ได้มีหิมะ เออใช่ฝึกซ้อม
ไม่ได้มีความคุ้นเคยกับสภาพอากาศเลย
ค่ะ
แต่ทำได้สำเร็จนะคะ
เก่งมาก อ่ะ
อะ มาอยู่กันที่เรื่องราวของเด็ก ๆ กันต่อ
ค่ะ
ยังไม่ไปไหน เพราะวันนี้เราจะเก็บตกนะคะ เป็นควันหลง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กในต่างประเทศค่ะ คุณผู้ชม เป็นเรื่องราวของเด็ก เอ่อ ชายวัย แปด ขวบ เด็กชายนะ ไม่อ่านผิดนะเด็กชายวัย
<chuckles>
แปด ขวบ แต่อยากเป็น
ค่ะ
makeup artist
เออ
เออ นะคะ อันนี้ต้องมีการเบี่ยงเบนนิดนึงแน่นอน
<chuckles> โอ๊ยน่ารักด้วย <chuckles>
เออ <chuckles> น้องคนนี้มีชื่อว่า อีธาน วิลเวิร์ดค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็
แปดขวบ
อายุแปด ขวบเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็น
อืม
makeup artist มืออาชีพตั้งแต่เด็กๆ เขาก็เลยไปบอกแม่เขา แม่อยากเป็นน่ะ
<chuckles>
เออ แม่ก็แบบ เอ้ย ลูกเราเบี่ยงเบนหรือเปล่า พอเขา
แสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณได้ลูกสาวอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> ใช่ เริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มศึกษาลูกของตัวเองไปเรื่อยๆอ๋อ
อืม ค่ะ
โอเคแล้วเข้าใจลูกแล้วว่าลูกเบี่ยงเบน
อืมอืมอืม
อ่ะแต่เธอก็ยังให้การสนับสนุนลูกของเธอนะ
ดีมาก
ในเมื่ออยากเป็น makeup artist ใช่ไหม ก็เป็นเลยเขาก็สนับสนุนลูกชายของเธอเนี่ยด้วยการให้ไปเรียนรู้ศาสตร์การแต่งหน้าแล้วก็ทำผมกับโจอี้คิวเมเยอร์ซึ่งเป็น
ค่ะ
makeup artist มืออาชีพด้วยนี่ไง้
โอ
อ่า
สวยอ่ะ
ด้านหลังเนี่ยเป็นมืออาชีพด้านหน้านี่คือเจ้าน้องอีธานนะคะ
อ่า คิวเมเยอร์ อ่า
ซึ่งเขาก็เรียนรู้ทั้งในเรื่องของการแต่งหน้า การเรียนแต่งหน้าของคิวเมเยอร์เนี่ยเขาก็สอนโดยมีการแต่งหน้าซีกหนึ่งของอีธานไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยอีกซีกหนึ่งเนี่ยให้อีธานแต่งเองเออ
ให้ทางแต่งเอง
ซึ่งก็สามารถแต่งออกมาได้ดีด้วย
ออกมาเป็นแบบนี้
เนียนกริบอ่ะ
เหมือนคนเดียวกันแต่ง
นี่นี่อีธานทำไม่รู้มาทำงานมาทำงานที่นี่ก็ได้
มาทำนี่ มาทำนี่ลูก
อุ้ยเดี๋ยวพี่นัทพี่นัทช่างแต่งหน้าเราเดี๋ยวน้อยใจอีก
<laughs> เดี๋ยวดูอยู่เดี๋ยวดูอยู่
อืมนะ
เดี๋ยวดูสิ ชีรอดนะ
ใช่
อืม
แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะที่แม่เธอไม่ได้รังเกียจอะ
ไม่ได้กีดกันไง
แต่สนับสนุนลูกค่ะในเมื่อลูกชอบเธอก็สนับสนุนแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนี้แหละ
อ่าค่ะ
อนาคตก็ว่ากันอีกทีนึง
อืม
นะคะอ่ะ
อ่า แต่สวยเชียวนะ
ใช่
อื้อหือ
อ่ะเรื่องราวต่อไปนี่เป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ
นวัตกรรมใหม่
เป็นนวัตกรรมใหม่ในการแก้คณิตศาสตร์ที่บอกแล้วว่าเห็นแล้วอึ้งอะ
เหรออึ้งเลยเหรออยากดูแล้วอ่ะ
เออ นั่นสิยังไงอ่ะเอาไปดูซิ ไปดูซิ
อืม
ยังไงเหรอ
อ๋อ ก็คือแสดงว่าตาเนี่ยไอเด็กคนนี้ต้องทำคณิตศาสตร์ผิดใช่ไหมแล้วโดนครูให้มาแก้
อ่าฮะ อ๋อ
ก็คงจะแก้ข้อนี้แต่เธอไปทำมาทั้งหมดสองหน้ากระดาษ
อือหือ
อืม
ก็เลย ใช้ปากกาสามหัวแล้วเขียนทีเดียวเพื่อให้มันอยู่ไปเลยทีเดียวสามข้ออย่างเงี้ยเหรอ
เสร็จเร็วขึ้น ใช่
เออ เฮ้ยช่างคิดอ่ะ
ก็จะทำให้เสร็จเร็วขึ้นไง ไม่ต้องมาเขียนทีละบรรทัดทีละข้อใช่ไหม
เออ แต่ แต่เขาบอกว่าคนคนที่โพสต์คลิปนะคะ เขาบอกว่าก็เคยลองทำแบบนี้แล้วแหละ แต่ก็ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ดูโปรมาก
อืม
อันนี้ดูโปรมาก แสดงว่าทำบ่อยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ยแต่พี่เคยทำนะแบบเนี้ย
เคย
<laughs> เคยเคย ตอนนั้นโดนเหมือนกัน เพราะวิชาคณิตคิดไม่ค่อยจะเก่งไง
ทุกวันนี้ก็ยังคิดไม่เก่ง กดเครื่องคิดเลข
สอบตกแล้วครูให้มาคัดแบบนี้เหมือนกันค่ะ
เร็วกว่า อ่า
เจอมาแล้วแล้วเราก็เอาปากกาเนี่ยสามด้ามน้องแตงมามัดยางรวมกันแล้วก็คลี่ออกงี้แล้วก็เขียนทีได้สามบรรทัด
อ่าฮะ เฮ้ยเจเลิศอ่ะ
เออทำมาแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยเลิศอ่ะ
อ่ะปิดท้ายเบรกแรกกันดีกว่านะคะกับเรื่องราวของเด็กแว้น
ค่ะปิดท้ายเบรกแรก
ไม่ใช่เด็กแว้นสิ
ไม่ใช่เด็กแว้น
เด็กเต้น
แม่แต่ว่าเป็นเพลงฮิตไง แว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว
แว้นฟอ
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ
อืม ค่ะ
เอาแล้วสู้กันแล้วครับสีเหลืองตัวนั้นได้ โอ้ท่านี้ท่าพิสดารไม่มีใครสามารถเล่นแบบได้ เพราะมีแต่มันคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ เหมือนคนมากัญชา